มีพี่เป็นแฟนต้องทนหน่อยนะ เพราะพี่ไม่มีเงินทอง มีแต่ความรัก แต่ความรักมันกินไม่ได้เนี่ยดิ ใครจะอยู่เนาะ วันนี้นะครับผมก็ออกมากินข้าวนอกบ้านนะครับ ก็ซื้อกับข้าวมานะครับ ก็อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็จะมีแคบหมูนะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับ ส้มตำนะครับ โอ้โห อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่ารถเยอะนะครับที่นี่นะครับ ที่นี่ก็คือสามกษัตริย์นะครับ นี่ข้างหลังของผมนี่นะ เห็นไหมครับ จะเป็นอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะครับ ส้มตำครับ ส้มตำ ใส่ไหนดี มันต้องทำแบบนี้นะครับ ก็เวลาเราไปทำงานเนาะ เวลาไปทำงานรับจ้างเนี่ย ถ้าไม่มีถุงหรือไม่มีถ้วยมานะครับ เราก็ต้องทำแบบนี้แหละครับ นี่ แกะใส่ไปแบบนี้ครับ นี่ อย่าให้มันหกนะครับ เดี๋ยวมันหก โอเค นี่ครับ ดูครับ ส้มตำ ส้มตำ นี่ นี่ ส้มตำ เห็นไหมครับ แล้วก็แคบหมูนี่นะครับ ก็ต้องบีบแบบนี้ นี่ แล้วมันก็จะแตกครับ นี่ อย่างนี้ครับ โอเค แคบหมูครับ ใส่ลงไปแบบนี้ครับ นี่ โห ไม่ทันได้กินเลยครับ น้ำลายไหลแล้วครับ นี่มาครับ มาครับ กินข้าวกันครับ กินข้าวกัน อื้อหือ แซ่บมาก อื้อหือ สุดยอดได้เลย ปูนา หมูเค็มนะครับ อื้อหือ สุดยอด แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะ กลิ่นมันแรงเกิน ก็จะมีคนมาเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยเนาะ แล้วก็จะมีคนมาไหว้สามกษัตริย์ด้วยนะครับ นี่ครับ อร่อยดีครับ มะเขือเทศ อันนี้ จะเป็นผัก บุ้งนะครับ ที่ได้มากับส้มตำนะ เขาบอกว่าผักบุ้งเนี่ยอันตรายนะครับ ถ้าเกิดว่าร้านไม่สะอาดนะ ข้างในเนี่ย มันจะมีพยาธิหรือว่าจะมีอะไรไม่รู้นะครับ แต่ ผมว่าคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ คนขายคงทำมาสะอาดอยู่แล้ว อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับรถเยอะครับแถวนี้ วันหลังนะครับอยากให้ผมไปกินข้าวที่ไหนนะครับก็บอกได้นะเดี๋ยวผมไปกินแน่นอนเช่นหน้าเซเว่นอย่างเงี้ยในเซเว่นอย่างเงี้ย ก็บอกกันได้นะครับ นะครับ ขาปู โคตรเค็มเลย ทำไมเขาไม่ดองให้มันแบบรสชาติเปรี้ยวๆเนาะ อันนี้ดองแม่งโคตรเค็มเลย นี่ครับ เค็มมาก มาเป็นใบเลยผักบุ้ง นะครับ อร่อยจังหู เขาบอกว่า มีพี่เป็นแฟนต้องทนหน่อยนะ เพราะพี่ไม่มีเงินทอง มีแต่ความรัก แต่ความรักมันกินไม่ได้เนี่ยดิ ใครจะอยู่เนาะ แรกๆ อ่ะ บอกว่ารัก แค่รักก็พอ ไม่ต้องอะไรมากมาย เรารักเธอ เธอรักเรา แค่นั้นพอ จบ แต่พออยู่ไปอยู่มา เงินไม่มี เนี่ยแหละคือปัญหาของความรัก งานก็ไม่ทำ อันนี้ก็ไม่ทำ สุดท้ายก็ทะเลาะกัน เลิกกัน ผักบุ้งอร่อยดีนะครับ นี่ แต่ว่าอันนี้ใหญ่ไปหน่อย หมดแล้วครับ เหลือแต่น้ำ น่าเสียดายอ่ะ คือไม่มีช้อนมาด้วย ทำไมดีเนี่ย ไม่มีช้อน แต่อยากกินน้ำนะครับ ใช้ได้เลยครับ โอเคครับ อิ่มอร่อยนะครับ กินเสร็จก็ต้องเก็บนะครับ ที่นี่คือสาธารณะนะครับ ไม่ควรเอามาทิ้งไว้ที่นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ก็อิ่มนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ใครที่อยากให้ผมนะครับ ไปกินข้าวที่ไหนนะครับ ก็ลองบอกกันได้นะครับ วันนี้อิ่มมาก อร่อยมาก วันนี้สวัสดีครับ